สวัสดีครับ พี่น้องสมาชิก ชมรมตกปลาคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิ สวัสดีแอดมินทุกท่านนะครับ แล้วก็พี่น้อง ที่เป็นร้านค้าร้านขายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขายเหยื่อตกปลาขายอุปกรณ์ตกปลานะครับ คลิปนี้มีข่าวดีมาบอกครับ วันที่ 3 สิงหาคมนี้นะครับ ทางชมรมตกปลาคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิ แล้วก็ร่วมกับกลุ่มกรุงเทพและปริมณฑลแล้วก็อีกหลาย ๆ กลุ่มนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ที่อาจจะเอ่ยชื่อไม่หมดนะครับ เราร่วมกันกิจกรรมครั้งนี้นับว่าเป็นครั้งพิเศษสุดเลยนะครับ ที่คลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะครับ กิจกรรมดี ๆ อย่างนี้นะครับ ก็จึง จะมาบอกบุญนะครับ ให้กับพี่น้องที่ชื่นชอบในกีฬาตกปลานะครับ แจ้งข่าวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ที่ ชื่นชอบในกีฬาตกปลานะครับ ที่ ลองไปหาตกปลาแล้วได้มาเยอะๆนะครับมื้อนี้กิจกรรมดีๆนะครับ วันที่ 3 สิงหานะครับเรามีกิจกรรมดีๆนะครับ เป็นกิจกรรม ปล่อยปลานะครับ ซึ่งมื้อนั้นนะครับเราก็จะมี ไม่ว่าจะเป็นถวายสังฆทานนะครับ แล้วก็ร่วม พระคุณเจ้าเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะครับ แล้วก็ปล่อยปลานะครับ ทางสมาชิกเฮานะครับก็ ได้ร่วมกันนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้ เฮาจัดมาแล้วนะครับหา ครั้งที่หาแล้วนะครับ ฉะนั้นนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับ พี่น้องสมาชิก ที่เป็นสมาชิกหรือไม่ได้เป็นสมาชิก ในกลุ่มนะครับ ก็เชิญชวนนะครับ มาร่วมกันได้นะครับ ที่คลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะครับ วันที่ 3 สิงหาคม 2568 นะครับ ในงานนะครับ อย่างที่เกริ่นไปแล้วนะครับ ก็มีถวายสังฆทานนะครับ ร่วม กันปล่อยปลา และที่สำคัญคือมาร่วมปาร์ตี้นะครับ สังสรรค์หรรษาแล้วก็ลุ้นรางวัลนะครับสำหรับรางวัลนี่เยอะแยะมากมายแน่นอนเหมือนทุกปีนะครับ เชิญนะครับเด้อนะครับ วันที่ 3 สิงหาคมนี้ 2568 นะครับ ที่คลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะครับ ตรงคลอง9นะครับ ฝั่งปั๊มบางจากนะครับ ท่านสุภาพสตรีสามารถที่จะเข้าห้องน้ำง่ายนะครับวันนี้ปีนี้ไปจัดที่ใกล้ ๆ กับ ปั๊มนะครับ เพื่อเราจะได้เข้าห้องน้ำสะดวกสบายที่จอดรถกว้างขวางนะครับ เชิญนะครับ วันที่ 3 สิงหานะครับ เชิญทุกท่าน แล้วก็แอดมินทุกท่าน หรือว่าสมาชิกทุกท่านช่วยกันประชาสัมพันธ์ข่าวนี้ออกไปนะครับ เพื่อเป็นกิจกรรมดีๆนะครับ คืน ปล่อยปลาคืนสู่แหล่งน้ำธรรมชาตินะวันที่ 3 สิงหาคมอย่าลืมนะครับ เริ่มตั้งแต่7โมงเช้าเป็นต้นไป ที่คลอง9ฝั่ง ปั๊มบางจากนะครับ เชิญชวนทุกท่านครับ สวัสดีครับ